นี่ก็ที่สั่งไปนะครับ ก็เป็น กาแฟ white coffee นะครับ old town White coffee เนี่ยมาจาก ipoh นะครับ เป็นกาแฟมาเลนะครับ สายการบินแอร์เอเชียเนี่ย เขา มาจากมาเลนะครับ แอร์เอเชียมาจากมาเลก็ได้ที่ผลมานี่เป็นดังกาแฟดังของ ipoh นะครับ เป็นกาแฟ three in one นะก็จะหอมเลยครับนี่หอมมากเลยฮะ ครับ ผมสั่งข้าวพอดีก็มีแค่ข้าวกะเพราอะไรเงี้ยเคยสั่งมาแล้ว ก็สั่งเอาให้ไม่เหมือนเดิมนะครับ จะได้มารีวิวฝากกัน อันนี้ ทริโอแซนวิช นะครับ ทริโอ เนี่ย ก็แปลว่าสามนะครับสามชิ้นนะครับ ก็มีสามชิ้น มีสีต่างกันนะครับผมไม่รู้อะไรมั่งมีสีดำด้วย เดี๋ยวก็มารีวิวมาชิมกันดูครับ แซนด์วิชราคาร้อยบาท อันนี้ราคาหกสิบบาท ทั้งหมดร้อยหกสิบบาทครับ นี่ครับก็มาครับชิ้นแรกโอ้ขนมปังก็นิ่มอยู่นะ นี่ออกสีส้มๆนะ ไม่รู้อะไร มีเม็ดเหมือนเม็ดงาเม็ดอะไรด้วยนะในขนมปัง อันนี้เหมือนกับทูน่านะ ทูน่าครับ รสทูน่า ตรงกลางสีดำนี่เนี่ยไข่ดาวอะ เนี่ยไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะครับไส้ไข่ดาว นี่จืดๆครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สีสวยครับ สีดำน่าจะเป็น charcoal หรือว่าเป็นผงถ่านนะ เดี๋ยวนี้นิยม มากขึ้น อันนี้เป็นแฮมชีสนะครับแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นโฮลวีต ก็แซนด์วิชทั่วไปครับไม่มีอะไรมากเขามีเมนูนี้สำหรับฝรั่ง ที่ไม่อยากทานข้าวเขาไม่คุ้นเคยกับทานข้าวนะ ราคาก็จัดว่าสูงครับ อืม ต้องจิบกาแฟไปด้วยครับ กาแฟอร่อยมากครับ ผมชอบกาแฟ ipoh นะครับ อันนี้ใครไป ipoh เนี่ยไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวก็จัดการต่อครับ จิบกาแฟร้อนๆนะครับเสียดาย มองไม่เห็นวิวข้างนอก ไปกันต่อครับ